ตัว hokkaido sup curry หลายคนชอบคิดว่าเป็นแกงกะหรี่ญี่ปุ่น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ มันเป็นซุปที่สต๊อกเข้มข้นมากนะครับทำจากทั้งไก่ และหมูกระดูกหมูนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยในนั้นก็จะมีเครื่องเทศอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ชนิดนะครับ เป็นเครื่องเทศที่บำรุงร่างกายได้ตั้งแต่เส้นผมยันเล็บ
ว่ารสชาติเนี่ยเหมือนกับที่ฮอกไกโดเลย
น้ำหอมมากเลยอาหารไม่นานด้วย
เส้นนี้นุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็เข้มข้นมากเลยค่ะ
อยากทำอาหารให้แม่ครับ จริงๆ ตอนแรกใช้ชื่อซูป้าก่อนแต่ว่าซูเปอร์คราวนี้ร้านเราเนี่ยมีทั้งเมนูของที่แม่สอนมาบ้างพ่อสอนมาบ้างเนี่ยครับเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นมะปะมะปะมาจากคำหน้าของมาม้ากับป๊าป๊าครับผมชื่อเจียครับเจ้าของร้าน MAPA supa Hokkaido Soup Curry ร้านเราเปิดมาสามปีกว่าแล้วครับ เป็นลูกคนจีนเนาะแล้วก็ชอบญี่ปุ่นญี่ปุ่นชอบการ์ตูนชอบอะไรหลายๆอย่างนะฮะเราก็เลยผสมปนเปกัน ในการ matching กันแล้วก็มาแต่งแต่งร้าน เมนูที่ลูกค้าชอบสั่งมากตอนนี้อะไรนะครับข้าวราดแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ hokkaido sup curry แล้วก็ปูผัดผงกะหรี่ราดข้าวและราเมงครับผม
อยู่ที่ฮอกไกโดมาประมาณ หก ปีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบกินซุปคาเล่มากเลย แล้วก็พอกลับมาที่เมืองไทยเนี่ยก็พยายามหาร้านที่มี ซุปคาเล่ขายอะค่ะ พยายาม search หาต่างๆ จนมาเจอร้านนี้ค่ะ
ครับก็มี hokkaido sup ครับแล้วก็มียากิโซบะรสชาติแบบนี้นะครับไม่เคยเจอที่ไหนเลยนะครับอ่าแล้วก็อร่อยมากๆด้วยสำหรับที่นี่นะ
ก็มีซุปเขาครับจะพิเศษนิดนึงอะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าจะทำซุปเอง แล้วก็ชาชูหมูกรอบเขาก็ทำได้ดีนะครับ
ตัวเส้นราเมงของเรานะครับที่เป็นเส้นพรีเมียมที่เราทำเองเนี่ยจะใช้แป้งนำเข้าจากญี่ปุ่น และแป้งนำเข้าจากฝรั่งเศสมาผสมกันนะก็จะได้เส้นที่ทั้งหนึบทั้งนุ่มครับ
ตัว hokkaido sup มีรสชาติที่เอ่อหอมแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ รสชาติแล้วก็กลิ่นเนี่ยค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยค่ะ แบบไม่เคยทานที่ไหนมาก่อน ประทับใจค่ะ แล้วก็ตัวยากิโซบะก็คือเส้นนี้นุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็เข้มข้นมากเลยค่ะ
ครับสำหรับอาหารร้านเรานะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบ บาทครับเป็นตัวราเมงนะครับ เมื่อก่อนร้านเราอยู่ในซอยศรีภูมิซอยหนึ่งนะครับตอนนี้เราย้ายมาอยู่ข้างหน้าข้างๆร้านทรงจักรยานตรงแจ่งศรีภูมินะครับติดถนนใหญ่เลยนะครับ ครับส่วนถ้าใครไม่สะดวกที่จะมาทานที่ร้านเรานะครับท่านสามารถสั่งผ่านแอป Robinhood ได้นะครับทั้งราคาและปริมาณอาหารได้เท่ากับที่ร้านเลยนะครับไม่มีลดหย่อนเลยแม้แต่นิดเดียวสำหรับร้าน MAPA supa เรานะครับเราเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มนะครับหยุด วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ของทุกเดือนครับ
Eating Out Map.